เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul เช่นเคยนะ วันนี้ก็มาอยู่กันกับกาชา ครบรอบ 8 ปีชุดที่ 2 ก็ในรูปแบบพันปีนะ ปกติ การครบรอบอ่ะมันจะมีตัวพิเศษ ในวันครบรอบ แล้วก็ ชุดที่ 2 ก็จะเป็นพันปี มันจะเป็นแบบเนี้ยตามมาทุกปีทุกปีนะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 8 ครับ แล้วก็ชุดที่ 2 ก็มาแล้วนั่นก็คือปู่ แล้วป้าเนอะนะ แล้วก็ซาทากิบิ หรือว่าถ้าใครนึกไม่ออกนะ ก็คือรองหัวหน้าของปู่นั่นเอง แต่เป็นในวัยหนุ่มนะฮะ กาชามาวันที่ 31 เดือน 7 นะฮะ หรือว่าวันนี้นั่นเอง ถึงบ่าย 2 นะ มาตอนบ่าย 2 ถึงวันที่ 12 รายละเอียดหน้าตู้เดี๋ยวขอข้ามไปก่อน มาแวะกันที่ตัวร่วมตู้เลย แล้วก็ rate นะ ดู rate ก่อน rate โอเคครับ rate ดีกว่า กาชาครบรอบ 8 ปีอยู่เยอะเลย มีการันตีทุก step ที่ 5 นะ 5 10 15 20 25 มีทั้งหมด 26 step นะฮะ 26 step เปิดหมดนี่ตกประมาณ 5,750 เม็ดนะฮะ แล้วก็ตัวร่วมตู้ก็เสี่ยงนิดนึงนะ ผมบอกเลยถ้าพูดกันแบบตรงๆนะ ถ้าดีๆจริงๆ มีแค่ 3 ตัวหน้าตู้เลยฮะ ที่เหลือแค่พอได้นะ แล้วก็ พอได้กับไม่ได้เลยนั่นแหละฮะ <coughs> เพราะว่าตัวร่วมตู้เริ่มจากเก่าแล้วนะ ออกแนวเก่าแล้ว โอเค มาเริ่มกันที่ตัวร่วมตู้ตัวแรกครับ อิชินฟ้า ตัวนี้เป็นวัยหนุ่มครับ วัยหนุ่มที่ ต่อสู้กันกับไว้นั่นแหละ ตัวนี้ ยมทูตหัวหน้าหน่วย สังหารฮอนโลครับ สาย SP แล้วก็การโจมตีทั้งหมดเป็นไฟครับ ตีใกล้ มีบล็อกการหลบหลีกของฮอนโลครับ แล้วก็ไม่ติดพิษนะ <coughs> สำหรับอิชินฟ้าตัวนี้ ก็พอเล่นได้นะ มีประโยชน์ตรงบล็อกการหลบหลีกของฮอนโลนี่แหละ ผมชอบด้วยแหละ พี่แกเท่ ต่อไปเป็นมาสกิม่วงครับ ตัวนี้สาย ATK หรือว่าตีปกติ ตีไกล ตีแรง มีเกาะครับ มนุษย์ ควินซี่สังหารและสังกัด ถ้า2เป็นเกาะบอกเสริมพลัง ไม่ติดแข็ง แล้วก็มีตีมุดดิน สำหรับมาสกิม่วง หรือว่าแม่อิจิโกะ ผัวเมียมาพร้อมกันเลยนะฮะ ต่อไปเป็นริวเคนแดง มนุษย์ควินซี่สังหารยมทูตครับ ตัวนี้สาย SP เช่นกัน ลิงก์ลด cool time 14% ลิงก์ดีครับ โจมตีใกล้ แล้วก็มีโอกาสบล็อกถ้าโจมตีสีน้ำเงินไร้ผล 100% นะฮะ ต่อไปเป็นนานาโอะม่วง ตัวนี้ ยมทูต สังหารเอสปาดาใส่ SP ตีไกล ถ้า2เป็นเกาะบวกเสริมพลังครับ แล้วก็ที่เหลือก็ การโจมตีทั้งหมดติดช็อต ต่อไปเป็นแกมมี่ส้มครับ ตัวรองสุดท้ายนะ เด็ก กลุ่ม เด็กที่ใส่เสื้อคลุมสีขาว ตัวนี้เป็นควินซี่สแตนเลเทนสังหารอรันคา สาย SP ตีไกลฮะ ถ้าตีปกติถ้า1ถ้า3 ulti เป็นไฟ ส่วนถ้า2เป็นแผลชะกัน แล้วก็ ulti มีฟิงคืนชีพนะ ออกมาแรกๆคือโคตรโหดไอชุดเนี้ยชุดสแตนเลเทนเนี่ยโหดจริง ยิ่งลีเยบาโลคือโคตรโหดเลย ตีกว้างด้วยแบบโหดจัดๆเลย แต่ตอนนี้น่าจะแค่พอเล่นได้นะ ไม่ได้ดูดีอะไรแล้ว ลีเยบาโลแดงครับ ตัวนี้ควินซี่สแตนเลเทนสังหารยมทูตครับ สาย SP ตีไกลแล้วก็มีตีมุดดินครับ เล่นสะดวกสะดวก โอเค ต่อไปเป็นตัวหน้าตู้นะ มาเริ่มกันที่ ปูกันเลย ปูส้มของเราเป็นตัวแรกนะฮะ ในรูปแบบไว้หนุ่ม นะ ไว้หนุ่มมาในรูปแบบสีส้มตัวนี้ ก็สีซ้ำกับเจ้าไว้อยู่แต่ว่าเขาคนละแบบกัน ปูมาในรูปแบบ PVP นะฮะ โจมตีใกล้ครับ ถ้า2ลดพลัง โอเค มีหลายอย่างอยู่ ATK สูงถึง 819 เลย เยอะมากๆนะ เลือด 1187 เลือดสูงมากฮะ ถือว่าแจ่มมาก ป้องกันก็ดีครับ critical ก็ดี ยมทูตหัวหน้าหน่วยสังหารและสังกัด แล้วก็สังหารหัวหน้าหน่วย สังหารทั้ง ยูคบักแล้วก็น้องหมาเลยนะเนี่ยแบบนี้
น้องนาไป น้องนาไปห้องดูรอแป๊บนึงน้องมีโรงพยาบาล
<laughs> โอเค โอเค ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่ตาย ติดไฟแล้วก็แผลชะกันนะ ลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับ 20% ครับ passive จำนวนหลบฉุกเฉินบวก1ลดเวลาสถานะเหน็บชา 100% หรือว่าไม่ติดช็อตนั่นเอง แล้วก็มีทะลุกาศสีแดงนะฮะ สำหรับ ability ที่มีโอกาสได้นะ เพิ่มฮิตถ้าโจมตีปกติบวก2ฮิตบวก2ถือว่าเยอะนะ เยอะมากๆด้วย เป็นอะไรที่ดีมาก ต่อไปเป็น ability ใหม่ที่ ดีแบบจัดๆเลย ตัวละครสีม่วงไร้สังกัดโดนตีทีเดียวติดสถานะทันทีครับ ไฟกับแผลชะกันก็คือเลือดลดนะ ติดสถานะทันทีในที่นี้ ผมยังไม่แน่ใจว่าไอตัวที่กันสถานะจะติดไหม อาจจะไม่ติดนะฮะ แล้วก็ super armor เฉพาะต่อสู้ครับ ไร้เทียมทานชั่วขณะหนึ่งตอนเริ่ม ทะลวง barrier ศัตรู เฉพาะต่อสู้ทะลวงสถานะและเทียมทานครับ เฉพาะต่อสู้เยอะมาก บล็อกการรอดจากความเสียหายถึงตายเมื่อปรับศัตรูได้ คือศัตรูไม่สามารถตายเกิดได้นะฮะ ตายแล้วตายรับไม่กลับคืนมาเลยนะ ก็ต่อไปเมื่อเลือดเหลือครึ่งหลอดถึกขึ้น 50% แล้วก็อันรองสุดท้าย เมื่อมีการตายเกิดขึ้นนะฮะ เราก็จะมี damage เพิ่มขึ้น 20% damage จากการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น 20% ต่อการตาย 1 ตัวนะฮะ จะเป็นทีมเราหรือว่าทีมฝ่ายตรงข้ามก็ได้ นะฮะ ต่อไปเป็นอันสุดท้ายนะ อันนี้ดีมากๆเลย ก็คือ เบิ้ลฮิตปกติบวก1ใน 10 วิแรกครับ 10 วิแรกรับไปเลยฮิตตีปกติบวก1ดีแบบจัดๆเลยนะสำหรับ ปู่ส้ม ต่อไปเป็นป้าอุณหนะฟ้าครับ ตัวนี้ยมทูตหัวหน้าหน่วยสังหารยมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยนะฮะ2 killer เลย เป็นสาย SP นะ SP สูง 876 เลย critical สูง 384สำหรับถ้าไม่ตายของป้านะ ไม่ตาย ติดอ่อนแรงแล้วก็มีโอกาสตายทันที แล้วก็เป็นตัวใหม่ตัวแรกที่ไม่ใช่ตัวแดงนะ ที่มีลิงก์2อัน ลิงก์ความเสียหายถ้าโจมตีแรง 20 ลดคุณทำแรง 12 ซึ่งถือว่าแจ๋วมากๆสำหรับลิงก์ป้าแกคือแจ๋วมากๆครับ skill passive ครับจำนวนหลบฉุกเฉินบวก2ทีมปาร์ตี้ฟื้นฟูเมื่อเข้า field 20%เมื่อเลือดเต็มลด cool time ถ้าโจมตีแรง 6%โอ้แจ๋ว skill รีเร็วครับสำหรับเลือดเต็มนะ ability ที่มีโอกาสได้ครับ ขอบเขตแรง 20 ฮิตแรงบวก2ความเสียหายแรงความเสียหายไม่ตาย 40 เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาที เพิ่มระยะหลบฉุกเฉิน น่าจะเป็นสังเวียนด้วยนะ super armor ครับทะลุกาดสีแดง ก็คือไม่สนกฎกติกาของสีแดง ลดเวลาสถานะผิดปกติทั้งหมด 100% ไม่ติดสถานะอะไรเลยครับ คุณจะไปยืนบ่อไฟบ่อน้ำแข็งบ่ออ่อนแรงบ่อโคลนบ่ออะไรก็ยืนไปเลยครับ ไม่ติดสถานะแน่นอน เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มครับ ค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก 20% แล้วก็ พลังกดวิญญาณบวก 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติฮะ เบิ้ลฮิต2นะ แล้วก็มีพลังกดวิญญาณด้วย อันนี้คือโคตรแรงฮะ ถือว่าแจ๋วมาก คุณสมบัติแบบต้นๆของสีฟ้าเลยนะฮะ แล้วป้าแกมี ability อันสุดท้ายที่บอกว่าเจ๋ง สุดๆ นั่นก็คือ ability แบบคล้ายๆกับเก็บแต้มนะฮะ เก็บแต้มก็คือ ทุกครั้งที่เราฆ่ามอนนะฮะ จะ ได้รับพลังโจมตี2% 2% แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะ รู้สึกว่าจะจำกัดมอนแค่100ตัว หรือว่า ก็คือเราโจมตีมอนได้แค่100ตัวประมาณนั้นอ่ะมันก็จะตันแค่นั้นหรือว่าตันแค่ประมาณ 200% นั่นแหละ ก็ถือว่าแรงมากๆนะฮะสำหรับป้าฟ้าตัวนี้ก็เป็นคุณสมบัติของเมตาฟ้าเลย ตอนนี้ผมยกให้เป็นว่าที่เมตาฟ้าตัวใหม่เลยนะฮะ สำหรับป้าอุโนฮนะฟ้า ต่อไปมาดูกันที่สังเวียนครับป้าแกมีเพิ่มค่า status ทั้งหมดบวก10ความเสียหายถ้าโจมตีแรง30ถ้าเลเวล2คือดีจัดนะเนี่ยได้รับไอเทมเสริมพลังเมื่อเริ่มบวก2เลเวล5ก็ดูดี เลเวล10จำนวนการใช้ถ้าไม่ตายบวก1คือสุดยอดอ่ะสุดยอดป้าแกไม่ใช่สายที่ว่า แรงมากนะ แต่เป็นสายที่เพิ่มพลังตัวเองให้แรงมากฮะ ตอนแรกเขาก็จะแรงอยู่แค่ฮิตแรงบวก2กับเลือดเต็ม20 220% แค่นั้นนะ แต่ถ้าเมื่อศัตรูติดสถานะจะบวกอีก80และเมื่อเล่นไปเรื่อยๆฆ่ามอนไปเรื่อยๆจะบวก 2% ไปเรื่อยๆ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 ฮะ อันนี้คือเจ๋งจริงสุดยอด สุดยอดมากๆ ต่อไปเป็นซาซากิเบะโจชิโร่ฟ้าครับ ตัวนี้ก็ชื่อยาวนิดนึงซาซากิเบะ โซจิโร่ ทาดาโอกิ ไม่ใช่โอกะโอกิ ตัวนี้เป็นรองหัวหน้า ในวัยหนุ่มนะฮะรองหัวหน้าหน่วยที่1หรือว่าเป็นรองหัวหน้าของปู่ ในวัยหนุ่ม เป็นฉากที่ใช้บังไคได้ใหม่ๆเลยใช้บังไคใส่หน้าผากปู่เป็นรอยแผลเป็นจนทุกวันนี้นั่นแหละ ตัวนี้เป็นสาย SP นะ SP สูง872ตีใกล้ฮะสังหารกวินซี่ ถ้าไม่ตาย ติดช็อตฮะ ลิง drop หยาดน้ำ 30% drop หยาดน้ำสีฟ้า 30% นะ สำหรับ passive หลบฉุกเฉินบวก2ฮะ ทะลุกาดบวกมุดดิน ขอบเขตถ้าโจมตีแรง 20% ตีกว้างฮะ ฮิตถ้าโจมตีแรงบวก2ฮะ ความเสียหายถ้าไม่ตาย บวก 60% เวลาติดสถานะผิดปกติบวก5วินาที ทีมปาร์ตี้เมื่อศัตรูติดสถานะ ผิดปกติความเสียหายทั้งหมดของยมทูต สีเขียวบวก 40% เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติความเสียหายทั้งหมดของยมทูตสีเขียวบวก 40% อ๋อ เป็นทีมปาร์ตี้เลยก็คือศัตรูติดสถานะผิดปกติ ยมทูตสีเขียวทั้งหมดในทีม จะเพิ่มความเสียหาย 40% อันนี้ถือว่าแจ๋วนะแจ๋วมาก แล้วก็เมื่อศัตรูติดเหน็บชาครับ ความเสียหายทั้งหมด บวก 40% เหมือนกันแต่อันนี้เป็นของเราเองนะไม่ใช่ของทีมปาร์ตี้ ลด cool time ท่าโจมตีแรง 12% ครับ จำนวนยาเสริมพลังลิงก์ความเร็วที่ได้รับบวก 5 หรือว่า drop น้ำหอมบวก 5 นั่นเอง น้ำหอมสีฟ้านะ ตัวละครสีฟ้าติดสถานะได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้ถือว่า ดี ดีมากๆ ability ใหม่ครับ drop หยาดน้ำ สีฟ้า10 ขวด 10 ขวดแน่ๆนะ ถึงเราจะไม่ได้แต่ก็ได้10 ขวดแน่ๆแล้วถ้าคูณ 5 มันก็50ประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ไม่ได้บวกมาเป็นเปอร์เซ็นต์แต่บวกมาเป็นขวดเลยบวกมาเป็นจำนวนเลยนะฮะ ก็ถ้าไปฟาร์มด่านหยาดน้ำก็คือ แน่นๆเลยฮะ ต่อไปอันสุดท้ายครับทีมปาร์ตี้บวกความเสียหายถ้าไม่ตาย 30% ความเสียหายถ้าไม่ตายแรงขึ้นนะ 30% เลย ทีมปาร์ตี้สีเขียวนะฮะ ก็จัดว่าเด็ดมากนะฮะสำหรับซาซากิเบะตัวนี้ โอเคมาฟังสรุปกัน สรุปของปู่นะฮะ ปู่ส้ม ขอดูหน้าแรกดีกว่าปู่ส้มฮะตัวนี้2 killer ครับ2สถานะไฟและแผลฉกรรจ์ลิงก์ลดความเสียหาย ที่ได้รับ 20% ครับ ไม่ติดช็อตทะลุกาดไม่สนกฎกติกาของสีแดง ฮิตปกติบวก2ครับสีม่วงโดนตีทีเดียวติดสถานะผิดปกติทันที เลือดครึ่งหลอดถึกขึ้น 50% ความเสียหายปกติ เพิ่มขึ้น 20% ต่อการตาย1ตัว ในหมวดต่อสู้นะฮะ10 วิแรกเบิ้ลฮิตปกติไปเลยบวก1เท่ากับว่ามีฮิต3แล้วนะใน10 วิแรก ถ้า2เป็น debuff ด้วยของปู่นะ ถือว่าแจ่ม ต่อไปเป็นป้าอุโนฮนะฟ้าครับ ตัวนี้2 killer ครับมี2ลิงก์เป็นตัวแรกของเกมเลยนะที่ไม่ใช่ดอแดงแล้วมี2ลิงก์ เลือดเต็มลด cool time แรง 6% ครับฮิตแรงบวก2 super armor ทะลุการ์ด การบล็อกถ้าโจมตีสีแดงไม่สนกฎกติกาของสีแดงนะฮะ ไม่ติดสถานะอะไรเลย ติดสถานะบวก 80% ความแรงเพิ่มขึ้น 80% เลือดเต็ม ความแรงเพิ่มขึ้นอีก 20% ทุกการฆ่ามอนนะจะได้รับพลัง 2% สะสมไปเรื่อยๆ โดยฆ่ามอนไม่เกิน 100 ตัวนะ จะตันแค่ 100 ตัวเท่านั้น ถ้า 3 วางสถานะครับ วางบ่อสถานะคล้ายๆมายุริแดงเลย โอเค ต่อไปเป็นซาซาคิเบะเขียว drop น้ำหอมฟ้าบวก 5 ครับ ทีมปาร์ตี้ไม่ตายแรง 30% เดี๋ยว ป้าเขาเสริมนิดนึงป้ามีสังเวียนนะ โอเค ทีมปาร์ตี้ไม่ตายแรง 30% ครับ ลิงก์ drop หยาดน้ำ 30% ทะลุกาดบวกมดดิน คิดแรงบวก 2 ครับ ติดช็อตบวก 40 ทีมปาร์ตี้อีก 40แล้วก็ drop หยาดน้ำฟ้า 10 ขวดแน่ๆ อันนี้คือประโยชน์เน้นๆครับ ผมคัดประโยชน์มาให้ได้ฟังกันเลย ก็ 3 ตัวนี้ก็ถือว่าดีจัดๆนะ เป็นตัวครบรอบที่แบบว่าดีจัดๆเลย
เดี๋ยวไปดูการออก skill ของแต่ละตัวกันครับ
ไม้ตายลุงแกโอเคอยู่นะสำหรับซาซากิเบะนะ ถ้า 3 ก็ตีกว้างครับ ตีกว้างแบบทั่ว map เลย ถ้า 2 กลมๆด้านหน้า กลมๆด้านหน้าฮะ ถ้า 1 โอ้ถ้า 1 ตีไกลตีไกลไปด้านหน้านะ ลักษณะแบบหน้าตรง ไม่ออกกว้าง ตีปกติก็ค่อนข้างที่จะ ใกล้นะ ใกล้นิดนึง ต่อไปเป็นป้าอุโนฮานะเลสึครับ มาพร้อมกับบังไค มินาซึกิ บังไคเท่จัดนะสำหรับป้านะ อดีตเคยโหด โอ้ถ้า 3วางบ่อฮะ ถ้า 3วางบ่อ ถ้า 2กว้างอยู่นะ ถ้า 2กว้างฮะ กลมๆกว้าง ถ้า 1ถ้า 1ก็ออก skill คล้ายๆซาซากิเบะเลย แต่รู้สึกเหมือนจะกว้างกว่า ตีปกติเท่จัดครับ ต่อไปมาดูกันที่ปู่มั้งฮะ ปู่ไฟ โอ้ ulti เท่อยู่นะ ปู่ไว้หนุ่ม ก็ไม่ถึงกับหนุ่มนะอันนี้ ก็คือไว้เกือบแก่แล้วเหมือนกัน ถ้า 2ดีนะ
โอ้ถ้าหนึ่งลักษณะกลมๆครับ สร้าง damage นานอยู่นะ พักหนึ่งเลยสำหรับ damage ตีใกล้อีกแล้ว แต่ถ้า3 โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ